ครับพี่น้องครับเป็นตั้งไหนเนาะครับเหนื่อยกันไหมครับผม ยังไม่เหนื่อยนะครับนะฮะ เอ้า นักดนตรีเราครับขึ้นเวทีได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับจะมาสนุกกันต่อครับกับทีมงานวงพิณอีสานอินดี้ครับ วงนี้นะครับมาจากภาคอีสานนะครับผม เอามั่นๆเป็นว่าขอเสียงคนอีสานนะครับ บาดข่อยหูสิข่อยเอามาล่ำสิ่งใส่แต่หัวเว้นแล้ววันนี้ นะครับ นะครับขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ทุกท่านนะครับมาร่วมสนุกสนานกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้นักดนตรีนะครับเปลี่ยนทีมสักประมาณไม่เกินห้านาที นะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอย่าลืมครับ งานคาวบอยไนท์ซิตี้สระบุรีครั้งที่หนึ่งครับ ระหว่างวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่สามสิบมกราคมครับ หกสี่นะฮะอย่าลืมครับ ไปสนุกกันนะครับ ที่ใจกลางเมืองสระบุรีครับติดห้างสุขอนันต์ปาร์คนะครับ วันที่ยี่สิบสอง เบลเคอรี่เคอรี่ <laughs> ผู้เลี้ยวคนมานะครับ วันที่ยี่สิบสามครับเจอกับน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญนะครับยี่สิบสี่พบกับบัวผันทางโสครับ ยี่สิบห้าพบกับชาบูครับออฟสงการ ยี่สิบหกครับพบกับโชคชัยรถแห่นะฮะ ยี่สิบเจ็ดจ๋าจ๋าให้ทองคำครับ ยี่สิบแปดพบกับวาสนาโคราชนะครับอย่าลืม ยี่สิบเก้าครับพบกับธันวาราศีธนูครับ สามสิบพบกับบริษัทฮาไม่จำกัด นำทีมงานโดยบอลเชิญยิ้ม นะครับ วันนี้นะครับป๋าเวียนโปรโมชั่นสระบุรีครับ ร่วมกับสื่อรัฐทีวีนะครับ พร้อมด้วยครับ ค่ายไหทองคำครับ ค่ายดีเดย์เรคคอร์ด ค่ายอีสานมักม่วนครับค่าย พี อาร์ ดี เรคคอร์ด พร้อมด้วยกับนางเอกสาวแจ๊ดกันตนาครับ มามอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับ ใครอยากจะเลิกตอนตีหนึ่งครับมีไหม อ่าเราเลิกเที่ยงคืน แต่เราจะจัดให้ครับวันนี้ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับผมอีกสามวันก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ มาสนุกกันทุกค่ำคืน นะครับ ในงานคาวบอยใจกลางเมืองสระบุรียี่สิบสองถึง สองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทุนการศึกษาที่ หลายท่านนะครับร่วมมอบบริจาคมาพรุ่งนี้เราจะมอบให้กับโรงเรียนสุนทริกาวาสนะครับพรุ่งนี้นะครับผม
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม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  แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม